สนับสนุนโดย วาโก้ ทรอมโบน วาโก้บลาวส์ บูติกสำหรับสาวพราวเสน่ห์
กลับเข้าสู่ช่วงกูรูแก้จนนะคะ วันนี้มาให้เจอคุณผู้ชมเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีเสื้อผ้าสวยๆนะคะ มาฝากกันเราต้องบอกเลยว่าเอ่อเสื้อผ้าในวันนี้นะคะ เป็นเสื้อผ้าขายส่งค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพได้นะคะแล้วต้องบอกเลยว่าเสื้อผ้าเนื้อดีด้วยเป็น Cotton แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามาตรฐานนะคะ ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ คุณขวัญฤดีชาวบ้านกลางเจ้าของร้านขายส่งเสื้อเปล่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่า
นะฮะ ต้องบอกเลยเสื้อเปล่า เป็นเสื้อแก้ตัวหรือเปล่าเปล่า
คะ
ไม่ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่
เสื้อเปล่า
ก็คือเสื้อเปล่า ก็คือเสื้อโล้น
คือเสื้อเปล่าๆเสื้อ
ๆที่ ค่ะ
ค่ะ
เกลี้ยงๆ เน้นเป็นสีสันแต่ว่าไม่มีลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเสื้อของคุณขวัญฤดีก็จะเป็นเสื้อหลากหลายสีสันหลากหลายแบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะนำมาเป็นการขายส่งใช่ไหมคะไม่ได้แบบขายปลีกอะไรก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะขายส่ง ห้าสิบ ตัวขึ้นไปค่ะ
ห้าสิบตัวขึ้นไปด้วยนะ
อืมห้าสิบตัวขึ้นไปก็ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
คะ
ต้องถามก่อนเลยว่าจากข้อมูลบอกเลยนะว่าเป็นการขายส่งที่คุณภาพเกรด A
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องถามก่อนพูดถึงเสื้อผ้า สิ่งแรกที่เราจะต้องถามคือผ้าคือผ้าอะไรยังไงคำว่าเกรด
อืม
A นี่คือคืออะไรฮะ
ค่ะ คือผ้า Cotton เนี่ยจะมี มี สาม เกรดนะคะเกรด
ค่ะ
ครับ
หนึ่งก็คือเกรด อ่า Cotton หน้า ยี่สิบ ก็คือเกรดทั่วไป
อืม
หน้า ยี่สิบก็คือรายละเอียดของเขาอะค่ะ
เดี๋ยว คือคือยังไงอะคะ มันมีหน้า ยี่สิบ มีหน้าอะไรบ้างคะ
ค่ะหน้ายี่สิบ
อืม
ก็คือรายละเอียดของผ้า
อ๋อ
การทออย่างเงี้ยเหรอฮะเส้นอาจจะน้อย
ค่ะ ค่ะใช่ความละเอียดค่ะ
อืม
เวลาเราไปซักมันก็จะไม่ย่น หรือว่าคอย้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ่ะความละเอียดอันนั้นจะน้อยหน่อย
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันจะมีเสื้อบางประเภทที่แบบใส่ซักแล้วย้วย
ใช่ ซักแล้วย้วยเลยใช
เออ
่
ซักแล้วมันไม่ไม่เหมือน
อันนั้นคือ Cotton
ซักแล้วเอ๊ะตอน
เดิม
ยี่สิบค่ะ
คนขายหยิบ
อ๋อ
ค่ะ
ผิดไซส์หรือเปล่าทำไมซักแล้วเป็น
ใช
ค่ะ
แบบนี้
่ แต่
อ่ะ
นะคะ
อันนี้ของเราใช้ Cotton หน้า สามสิบสอง เป็นผ้าที่
สามสิบสอง
ขึ้นห้างได้
อ่า
เป็นเกรดสูง
อ๋อ
สามสิบสองนี่คือซักแล้ว
ไม่ ไม่ยืด ไม่ ไม่
ค่ะ
ไม่ยืดไม่หดหรือถ้าถ้ามีจริงๆก็จะน้อยมากๆอย่างนี้หรือเปล่า
หดค่ะ สีไม่ตก ค่ะใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อเสื้ออย่างเงี้ยเราแค่สัมผัสเนาะ
อืม
เราก็จะเอ้ยเออเนื้อดี
ใช่
อ่า
ใส่แล้วสบายไหมแบบนี้
แล้วยิ่งรีดก็ยิ่งเรียบแล้วสวยเนียนน่ะค่ะ ดูดีค่ะ
ค่ะนะคะ
อืมนี่ต้องบอกก่อนยังไม่ได้รีดนะคุณผู้ชมที่
ใช่ค่ะคือผลิตออก
อืม
วางๆกันอยู่นี่นะฮะผลิตปุ๊บเอามา
มาเลย <chuckles>
ค่ะ
วางเลย
ต้องถามคุณขวัญฤดีก่อนเลยค่ะว่าเริ่มต้นเนี่ยมาจับธุรกิจในเรื่องของการขายส่งเสื้อยืดอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
นะฮะ
อ่าตอนแรกเนี่ยพี่สาวพี่ขายเป็นเสื้อคลุมนะคะ
อืม
อืม
แล้วพี่ก็คือว่าเห็นสต็อกเนี่ยมันเยอะจากการที่เหลือจากออร์เดอร์เนี่ย คือเขาจะเหลือเยอะ
ค่ะ
สมมุติว่าลูกค้าสั่ง ห้าสิบ ตัว เราต้องเผื่อสัก ห้า ตัว แล้วไอ้ห้า
ค่ะ
ตัวที่เหลือเนี่ย เราไปบริจาคแล้วก็ยังเหลือ ก็
อา
อืม
คือเยอะเพราะเราทำทั้งปีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยเยอะ เราก็ลงในเน็ตว่าขายส่งเสื้อผ้า
อืม
สต็อก
อืม
ค่ะ
ก็เลยมีลูกค้าสั่งเข้ามาเรื่อย ๆพอสั่งเข้ามาเรื่อย
อ๋อ
ๆตอนเนี้ยสต็อกเราเริ่มไม่พอแล้ว พี่
ค่ะ
อืม
ก็เลย คิดขึ้นมาว่าเสื้อตัวเนี้ยก็คือว่า
งั้นก็ผลิตเลย
มันจะใช้ได้เรื่อยๆ
อ่า
เราก็ลองเอาพี่สาวผลิตออกมา
อืม
ตอนแรกก็ผลิตไม่ทันนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราทำเสื้อคลุมเป็นหลัก
แสดงว่ากระแสตอบรับดี
ดี
ดีค่ะ เพราะ
อ่า
จริง
พวกนี้สีสันสดใสแล้วใส่ได้ตลอด
อ่าแต่ตรงๆเลยนะ
ค่ะ
เพราะอย่างชายหนุ่มหญิงสาวปัจจุบันเหมือนอย่างผมเงี้ย พวกเสื้อสีพื้นๆอย่างเงี้ยมีหลายตัว
ใช่
มันต้องมีเพราะว่า
เลย
ใช่
มันเอาไปแบบ mix กับ
ใส่ง่าย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เขามาซื้อขายส่งบางทีเขาเอาไปสกรีนต่อทำเป็นลวดลายแล้วก็นำไปขายหน้าร้านแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางคนก็ขายเปล่า
ครับ
บางคนเพราะว่าพวกนี้ใส่กับสูทได้ไงคะ
ค่ะ ใช่ใส่ข้าง
อ่า
แต่อยู่ข้างในใส่
ในได
ทับสูทก็สวย
ได้
แล้วบางทีงานแต่งงานคอนเซปต์สีชมพู
้
ใช
อย่างเงี้ยก็
ค่ะ
่
ใส่ไปข้างในง่ายๆ
นะคะ
ใช่
แล้วต้องถามก่อนว่าส่วนของแบบเนี่ยวันเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็นคอวงคอวีนะสีสันเยอะทีเดียวปกติมีแบบกี่แบบยังไง
ค่ะ
ก็คือมีจะมีคอกลมกับคอวีค่ะที่
บ้าง
อืมอืม
ที่เป็นหลักของเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือเสื้อเสื้อเปล่านะคะ แต่ถ้าเสื้อคลุมเนี่ยของเราจะเปลี่ยนกระเป๋านะคะ ถ้าสังเกตดู
อืม
อืม
เสื้อคลุมกระเป๋าเราจะไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่งเลย
อ๋อก็จะมีเป็นแบบอย่างที่โชว์อันเนี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อคลุมก็จะมีเป็นมีกระเป๋าแบบนี้
กระเป๋าไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่งเลย
ลวดล
ใช่
หมายค
าย
ค่ะ
วามว่ายังไงฮะ
ก็คือกระเป๋าเนี่ยเราจะเน้นเราจะเน้นเปลี่ยนแบบกระเป๋าเอาไปเสนอลูกค้า
ยังไงเปลี่ยนแบบ อันนี้คือแล้วแต่ออเดอร์ใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะเราจะเสนอลูกค้าเนี่ย
คือ
อ่า
แหละค่ะแต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
ก็จะมีอ่ะ
เหมือนอย่างอ่ะ
ดึงดูได้เลยค่ะ
อย่างตัวที่โชว์กระเป๋า
อันนี้
ค่ะ
ก็เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กระเป๋า
นี่
ก็จะมีเล่นลายไอ้ฝั่งนี้ก็
เพชร นี่ค่ะ ใช
แล้วแต
จะมี่มีประดับเข้าไ
่เลย
ใช
ป
นี่
่
ก็คือแล้วแต่ออเดอร์ว่าจะยังไงอ่ะบางตัวมี hood ด้วยนะอันนี้
อื
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นมี hood แล้วแต่อันนี้คือที่บอกว่าส่งต่างประเทศด้วยอะค่ะ
ม
ค่ะ
ส่งไปประเทศไหนแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อแบบนี้อะค่ะที่ส่งต่างประเทศ
ทุกอย่างค่ะ
อ๋อทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นมาเลกับสิงคโปร์ค่ะ ที่เยอะ
มาเลกับ
อ๋อ
มาก
สิงคโปร์
นี่มันเสื้อ
ใช่ค่ะประเทศเพื่อน
ก็จะค่อนข้างเยอะ
สีขาวธรรมดา
บ้าน
หน่อยนะฮะแล้วอย่างอย่างฮูดเนี่ยตกเป็นตัวตัวเท่าไหร่อะครับ
มีฮงมีฮูด
พี่ส่งอยู่ที่ร้อยหนึ่งบาทหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อ อ๋อหนึ่งร้อย
นี่ต้องสั่งกี่ตัวคะร้อยหนึ่ง
ค่ะ อ่า อันนี้ อันนี้ถ้าส่ง ถ้าจัดส่งนี่ก็คือว่าห้าสิบตัวเหมือนกัน
ห้าสิบตัวเหมือน
อืม
ค่ะ
กันอ๋อ
ห้าสิบตัวเหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นลูกค้ากันแล้วนี่เราคุยได้ เพราะบางคนก็ซื้อไปเพิ่มไงคะ
อ่า
อืม
เขายังขายไม่พร่องลงไป
บางคน อาจจะเคยสั่งแล้วแต่เอ๊ะสต็อกเบอร์นี้สีนี้แบบนี้มันมั่นพร่องไปก็อยากจะเติมเป็นเขาเรียกว่าง่ายๆก็เป็น
ใช่ ใช ใช่
ค่ะ
ลูกค้าต่อเนื่องนั่นแหละอยากจะเติม
ใช่
เออ
บ้างอันนี้อาจจะอาจจะอลุ้มอร่วยได้
เพราะว่าพวกนี้ลูกค้า ใช่ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนออกค่าจัดส่งอยู่แล้ว
อืม
ค่ะอันนี้มีลายด้วยนะดูสิ
ค่ะ ลายเยอะกว่านี้ค่ะ พอดีว่า
ผ้าแบบดีเชียวว่าเหมือนขายในพวกแบรนด์เลยอะค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วต้องถาม
เนี่ย
อันนี้ขึ้นห้างนะคะ
เลย
นี่ค่ะ เป็นเงินดอลนะ ไปต่าง
อ่า
อ๋อ
ประเทศ
เงินดอนด้วยนะคุณบีม
คือเอาไปขายที่นู่นมีเนี่ยมีแบบติดป้ายด้วยเดี๋ยวเอาให้ดู
นี่นี่นี่
ค่ะ
นี่คือคืออันนี้คือเราติดป้ายให้เขาไปเลยอะคะ
อันนี้เป็นงานออเดอร์ ค่ะ ลูกค้าสั่งติดก็คือติดไปเลย
ติดไปเลย
อ๋อนี่ก็จะดูแบบมีราคาขึ้นดูไฮโซขึ้นเลยอะอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้
นะครับซึ่งจริงๆ
สวยมาก
ป้ายเนี่ยแรกเริ่มถ้าลูกค้าไม่สั่งก็จะเป็นป้ายกลิ้งๆของเรา
เราก็จะเป็นเปล่าๆเลย
แต่ถ้าลูกค้าสั่ง
ค่ะ
เราก็
เราก็จะมีป้าย
อ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้หรือถ้าบางคนปัจจุบันเขาจะมีบางแบบที่สกรีนเป็นเบอร์อะไรที่เสื้อเลยไม่ติดเป็นป้ายมี
ืม
เป็นไซส์ของเขาใช่ไหมคะ
ไหมฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ทำได้เหมือนกัน
ค่ะ อ
ค่ะ
ไม่ต้องติดเป็นเป็นแผ่นผ้าก็ได้
ืม
อ่าต้อง
อืม
ต้องติดเป็นแผ่นผ้าอย่างนี้ แต่ถ้าสกรีนมันต้องไปอีก อีกที่หนึ่งค่ะสกรีนเอา
อ๋อ
ค่ะ
เองค่ะ
อ๋อ
นี่เริ่มเลื้อนแล้วเนี่ย
นะฮะแต่
นี่มีมีลายอย่างงี้ด้วยอ่า
รื้อได้ค่ะดูได้มีหลายลายมากจริงๆแล้ว
แล้ว
ค่ะ
พี่เอามาไม่ครบเยอะมากค่ะ
จริง
จน
สีครบ
เยอะจริงๆใช่ไหม
แล้วลายนี้คือเราออกแบบให้ลูกค้าเลยป่ะคะให้เขาเลือก
ค่ะ ก็คือว่า ใช่เราจะเสนอให้ลูกค้าเป็นลายเป็นลาย
อืม
อืม
ผ้า
นะคะ
เป็นลายผ้าเนี่ยมันมีเยอะจริงๆต้องถามอย่างนี้ฮะลายไหนได้รับความนิยม
พวกกระดอด
ผ้าพื้น
ที่สุดละ
ผ้าพื้นค่ะ
ผ้าพื้นคือ
ผ้าพื้น
ค่ะ
ผ้าแบบนี้
เพราะว่าใส่ได้นานสุดเนาะ
คือว่านักเรียนและคนทำงานเนี่ยบางทีบางที่เนี่ยอย่างตามห้างเนี่ยเขาจะให้ใส่เสื้อดำ
ครับ
ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยเราจะขายดีที่สุด
อ๋อ สี
จ้ะ
อืมมันแต่งง่าย
พื้นเนี่ยขายดีเนาะ
แต่ถ้าเป็นเสื้อ
ไง
อืม
เปล่าก็จะเป็นพวกเทา
ค่ะ
ดำขาว
อืม
นะคะ
ฟ้า
ครับ
ค่ะ
อย่างเสื้อยืดแบบนี้มันจะต้องมีเป็นไซส์ใช่ไหมคะ มีไซส์อะไรยังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ก็มี S M L X L ค่ะ
อ่า
เป็นไซส์ไทยหรือไซส์ยุโรปเพราะบางที
อันนี้
S แต่ว่าเป็นไซส์เมืองนอกนี่ S ก็จะใหญ่มาก
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นไซส์ของบ้านเราค่ะ
อ่ะ นี่
อืม
แล้วก็ก็
เห็นมี เอ็กซ์เอ็กซ์ แอล ด้วยเนี่ย
มันจะมีทั้งไซส์ไซส์ยุโรปและไซส์ไทยอะค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ลูกค้าจะสั่ง
นะคะ
ก็ก็คือจริงๆเป็นจริงๆเป็นไซส์ไทยนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรามีไปถึง
เราผลิตให้ได้
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรที่ให้ให้คนยุโรปใส่ได้
ใช่มีถึงสะมีถึงสี่
ค่ะ
เอ็กซ์ อะค่ะ
อ๋อ
เออเพราะว่าเหมือนบางทีเวลาไปเที่ยวยุโรปเงี้ย
อันนี้
ผมเนี่ย
ใช่
L
ปกติใส่ M อยู่ไทยบางทีพอไปเมืองนอกต้องใส่ S นะ
ใช่
ค่ะอันนี้ก็ไซส์
เออ
L โอ้ก็ไซส์ L แบบเมืองไทยเนาะไซส์ L อืม
อ่า
ประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าจะเป็นทรงเออพูดถึงทรงนิดนึง
ทรงตรงลงมา
ก็จะเป็นทรง
ทรงบางสมัยนี้มันจะมีทรง slim fit ทรง body แล้วก็
ใช่
อืม
ใช่
ทรงทรงใหญ่ปกติทรงตรงอันนี้คือทรงตรง
ค่ะทรงตรงค่ะ
อันนี้ก็เป็นทรงตรง
ปกติ
เพราะว่าเวลาเขาไปสกรีนเนี่ยเขาจะใช้ได้ง่ายทั่วไปไงคะ
ธรรมดาปกติเลย ค่ะคือบางทีเขาก็จะไปสกรีนลายแล้วก็นำไปขายต่อเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
แบรนด์เขาอะเนาะ อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล
ค่ะ
นี่แล้วต้องถาม
โอ้แต่สีเยอะผ้านุ่มมากเลยอ่ะอืม
นะฮะผ้าผ้านี่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่าอ่าพอรับไปแบบนี้เหลือตัวละเจ็ดแปดสิบบาทเอง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ถามได้ไหมฮะส่วนใหญ่ลูกค้าเอาไปจำหน่ายต่ออย่างเงี้ยเขามักจะขายกันที่ไหนหรือว่ามักจะขายกันราคาเท่าไหร่
ก็พวกนี้ถ้าเขาไปสกรีนเนี่ยก็จะตามท้องตลาดทั่วไปอยู่ที่ราคาร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบบาท
อืม
อืมถ้าสกรีนแต่ถ้าไปขายพื้น
อันนี้ เอ็กซ์แอล
ก็อ่าไม่สกรีนก็ไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะ
อ๋อถ้าไม่สกรีน
อื
ค่ะ
ม
อืม
แต่ว่าถ้าสกรีนเนี่ยก็ต้องดูว่าลูกค้าเขาจะขายเท่าไหร่เพราะของพี่ขายเสื้อเปล่าแต่ก็ประมาณร้อยร้อยเก้าเก้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อืมแล้วแต่เขาแหละแต่แต่แส
เขาใช่ค่ะแล้วแต่สถานที่ที่เขาขายด้วย
แสดงว่าไซส์แต่ละไซส์เนี่ยราคาไม่เท่ากันละฮะเห็นเห็นพี่
ค่ะ
ไม่เท่ากันค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดไซส์ใหญ่บางทีจะไปขายแพงหน่อย
นะคะ
ใช่ไม่เท่ากัน
และที่บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องรับแบบ ห้าสิบ ชิ้นเนี่ยค่ะ เราสามารถคละสีคละแบบได้หมดเลยไหมคะ
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะได้
อย่างนี้ที่ตกตัวละ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นตัวละ
อันเนี้ยหนึ่งร้อย
หนึ่ง
ร้อย
บาท
ร้อย
บาท
แต่ว่าเป็น free size นะ คะ
free size นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อ
S M L
ยืด ก็คละได้เหมือนกัน
free size คือ
ได้ค่ะค้าให้ครบห้าสิบตัว
อืม
free size คือคร่าวๆมันจะเป็นประมาณไซส์ L ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยปกติ
ค่ะ
ไซส์ L
อ
ไม่
อืม
ืม
L ก็ M
L กับ M นะฮะก็เรียกได้ว่าก็จะทำมากลางๆหน่อยแต่ถ้าเป็นเสื้อยืดนี่เรียกได้ว่ามีหลากหลายเลยเลือกเอาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่
นะคะอ่ะ
นะฮะ เราต้องถามว่าที่ผ่านมาเริ่มต้นทำจริงๆเนี่ยมาหลายปีแล้วใช่ไหมฮะ
หลายปีค่ะ
แล้วแล้วกระแสการตอบรับเป็นยังไงจริงๆถ้าคนอยากดูอย่างเงี้ยอยากมาจับจังเลยอยากมาดูจังเลยเนี่ย
ไปดูที่ร้านได้เลยค่ะ
อืม
เราผลิตคือเรามีที่ผลิตที่ที่สต็อกของเราไปดูได้ไปจับผ้าได้
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
อืม
อ่าจะได้ดูแบบสัมผัสกันไปเลยว่าดีจริงไหมชอบ
ดีจริง
ใช่
จริงไหมนะ
ไหม แล้ว
ใช่
คะอ่า
แล้ว อ่าเมื่อสักครู่เนี้ยครับพี่บอกว่ามันมีทั้งหมดสามเกรดใช่ไหมใช่ไหมมันยังมีอีกเกรดหนึ่งด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะหน้าสี่สิบค่ะ
อืม
หน้าสี่สิบมีไหม
ของพี่ไม่ได้ทำหน้าสี่สิบเพราะลูกค้าไม่คือจริงๆแล้วลูกค้าเขาจะถ้าส่งขายส่งอย่างเนี้ยตามเน็ตเนี่ยราคาต้องต่ำ
อืม
อืม
เพื่อที่ว่า
ราคาสูงไม่ได้เนาะ
บ้านบ้านเขาจะได้
ให้ ลูกค้าซื้อ
ค่ะ
ใช่
ง่ายจะ
แล้วคือเขาไปสกรีนบางทีเขามีหลายขั้นตอนไงคะ
อืม ค่ะ
อืม
เขาต้องไปบุทำของเขาอีกอะค่ะ
ครับแต่จริงๆแล้วหน้าสามสิบสองใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
ดีแล้วค่ะ
ก็ก็คือเป็นคุณภาพที่ขึ้นห้างได้สบายๆอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้
อันนี้ก็ให้สบายใจกันไปได้
อืม นะคะแบบไหนที่เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับหรือว่าลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อมากที่สุดเลย
นะ
ถ้าเป็นเสื้อจริงๆแล้วเท่ากันนะ
เท่ากันพอๆกันคละๆกันไป
ใช่แต่อันเนี้ยคือเราไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะเราทำอันนี้เป็นหลัก
อ๋ออันนี้
อืม
อันนี้เป็นหลักอยู่
คืออันนี้คือเป็นหลัก
อ๋อ
แล้ว
กว่าเสื้อที่
หลักคืออันนั้น
แต่ว่าที่พี่มาทำคิดทำตัวนี้คือตรงนั้นงานสต็อกพี่หมด
เป็น อ๋
แล้วก็งานออเดอร์เนี่ย
อืม
อ
พี่สาวพี่เองทำไม่ทัน
อื
ครับ
เพราะว่าต้องไปมาเลยต้องลงเรือไปเงี้ย
ม
อื
ค่ะ
บางทีว่าผลิตไม่ทันจริง
ม แล้วในส่วนของพวกวัสดุต่างๆครับผ้าต่างๆนำมาจากที่ไหนอะฮะ
อ้อ
ๆอ๋อเราก็หาซื้อตามท้องตลาดอะค่ะ
อืม
ตามท้องตลาดทั่วไปเหมือนร้านอื่นเลย
อืมเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เพราะเราจะมีแหล่งของเรา
ค่ะแล้ว
เพียงแต่ว่าเลือกเลือกคุณภาพที่ดีมาแหล่งเนี่ยจริงๆมันมันหากันเขาเรียกว่าก็ร้านเสื้อผ้าก็อาจจะนำมาจากที่
ใช่เพราะว่า
อืม
คล้ายๆกันแต่
ใช่
ค่ะ
แต่ละร้านอาจจะมีวิธีในการเลือกคุณภาพผ้าที่แตกต่างกันบางร้าน
ใช่
อืม
อาจจะขายราคาเท่าเราแต่อาจจะลดต้นทุนหน่อยไปเอาแบบผ้าอีกแบบหนึ่ง
ใช่บางคนเขาใช้ผ้าย้อมไงคะ
ค่ะ
ผ้าย้อมคืออะไรอะฮะ
ก็คือซื้อผ้าผ้าขาวไปแล้วก็สั่งย้อมเนี่ยผ้าพวกแบบเสื้อพวกเนี้ยเขาเอาไปย้อมแต่ของพี่คือผ้านี่เลยอย่างลายเนี่ยวันนี้พี่ไม่ได้เอามามันจะมีผ้าย้อมแต่คุณภาพจะ
อ๋อ ค่ะ จริงๆแล้วมีลายเยอะกว่านี้อีกเนาะ
จะไม่ดีเท่า
อืม
ซักแล้วมันสีจะออกไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ผ้า บางทีเราดึงสีมันแตกไงคะ
อุ้ย
อืมฮะมีสีแตกด้วยเหรอคะ
อ่า ก็เราถึงไม่เอาค่ะคือบางทีเราเป็นวงกลมอย่างเงี้ยพอเราดึงสีมันจะแตกเขาก็พิมพ์ไงคะ
อ๋อ อื
อืมอันนั้นเป็นลักษณะของผ้าที่ที่
ม
ใช่
คุณภาพอาจจะไม่ดีนัก
ค่ะ
นะฮะแล้ว
มันไม่ได้จากเนื้อผ้าโดยตรง
นะคะ ค่ะแล้วอย่างลูกค้าที่มาซื้ออะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนมาจากเอ่อต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยมากกว่ากันนะคะ
เอ่อต่อเสื้อคลุมเนี่ยจะเป็นต่างชาติแต่อย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยจะเป็นบ้านเราเพราะ
เป็น
บ้านเรา
เขาสั่งไป
บ้านเรา
เนาะอืม
สกรีน
บ้านเราไม่ค่อยหนาว
แล้วช่วงใกล้สงกรานต์แล้วบ้านเราเป็นบ้านเมืองร้อน
อ่
ค่ะ
ใส่เสื้อพวกนี้จะไม่ร้อน
า อ่าแต่
ค่ะแล้วเวลาลูกค้ามาสั่ง
แล้วมันไม่หนามาก
มาสั่งเสื้อแบบเนี้ยค่ะจะต้องเหมือนรอออเดอร์ไหมคะหรือว่ามาปุ๊บแล้วได้มีสต็อกเลย
อ๋อ มีอยู่แล้วค่ะ
มีสต็อกอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะแต่ถ้าสั่งในเว็บเนี่ยก็ส่วนมากเขาก็จะต้องสามวันถึงจะได้เพราะบางทีเราจัดส่งเราต้องเผื่อเวลาไว้
อา ขนส่งอีก นะคะ
ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจค่ะสามารถเอ่อติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะคุณขวัญฤดี
อ๋อ ถ้าไปที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ถ้าไปที่ร้านก็ไปจากเดอะมอลล์เนาะ
ค่ะ
เดอะมอลล์ไหนเอ่ย
ไปจากเดอะเดอะมอลล์ท่าพระเนี่ยค่ะ
เดอะมอลล์ท่าพระ
เดอะมอลล์ท่าพระ
ตรงไปเข้าบางขุนนนท์ก็ได้เข้าจรัญก็ได้หรือจะ
ค่ะ ค่ะ
ออกเส้นราชพฤกษ์ก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
ไปถนนกาญจนา
ค่ะ
สังเกตง่ายๆเราถึงก่อนโลตัสบางใหญ่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อื ก็ถ้าคุณผู้ชมจะ search หา จี พี เอส อะไรก็หาโลตัสบางใหญ่ถาม
ค่ะ
ค่ะ
แท็กซี่แท็กซี่ก็น่าจะพอรู้
ก็ ถามถ้าเกิดจะเข้าไปในเว็บก็คือ ดับเบิลยู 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 ขายส่งเสื้อเปล่า
อืม
.com ค่ะ
อ่า พิมพ์เป็นภาษาไทยตรงๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขายส่งเสื้อเปล่า .com อันในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดของ
ค่ะ ค่ะ
แบบเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ในเรื่องของราคาให้ดูกันนะคะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามคุณขวัญฤดีก็ได้นะคะมีเบอร์เบอร์อะไร
ได้ค่ะโดยตรงเลยนะคะ
สอบถาม
ศูนย์ แปดหก
คะ
แปด เก้า หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ดค่ะ
นะคะ
ครับผมแต่หรือถ้าบอกว่าโทรไปถามทางได้ไหม
ได้ค่ะ
ได
ถาม้ได้นะ
บอกได้ค่ะ
ถามรายละเอียดได้
เออยินดียินดีให้คำตอบกับทุกๆเรื่องแหละแล้วก็แน่นอนนะครับว่ามามาเป็นลูกค้ากัน
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันเขาเรียกว่าตอน
เราขายระยะยาวค่ะ
ซื้อขายกันอย่างต่อเนื่องระยะ
อืม
ค่ะ
ยาวแล้วก็รับรองว่าเดี๋ยวจะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่แล้วก็
ได้
ใช่ค่ะ
สั่ง แรกๆพอไว้ใจเนื้อเชื่อใจกันแล้วก็สั่งน้อยๆก็ไม่ว่ากันได้ราคาส่งนะ
ได้ค่ะได้เพราะว่าเราเข้าใจค่ะว่าลูกค้าบางครั้งเนี่ยเขาต้องเอาไปเพิ่ม
อื
มันจะไม่หมดพร้อมกันอยู่แล้ว
ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้มาในฐานะของกูรูแก้จนค่ะ อยากจะถามคุณขวัญฤดีหน่อยว่าทำธุรกิจนี้มาเคยผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง แล้วก็คือใช้หลักคิดแง่คิดอะไรในการผ่านพ้นทุกอย่างมาได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้แบบนี้อะค่ะ
อุปสรรคอะผ่านเยอะ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
แล้วทำยังไงคะถึงได้ผ่านมันมาได้
ก็คือเราก็ต้องทนอะนะคะ ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม นะคะ
แล้วก็ลงลงบ่อยๆ ออกขยะ แล้วจริงๆเนี่ยพี่ขายตลาดนัดด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
ลงไปขายเองเลยเพื่อที่
อื
อืม
ม
จะรู้ว่าเขาขายกันยังไง
อืมนะคะ
คือจริงๆแล้วทั้งขายส่งเนี่ยก็ขาย
ค่ะ
ขายไปปลีก
เพื่อที่เราจะได้แนะนำลูกค้าได้ด้วย
อืม
อืมค่ะ
ว่าขายยังไงราคาเท่าไหร่ ลูกค้าเขาจะต้องถามเรายังไง เวลาเขา
อืม
ค่ะ
ซื้อเสื้อคำแรกเลยเสื้อเปล่าคืออะไร
มันมันจะมีอุปสรรคอะไรถามหน่อยสิอยาก
เออ
อุปสรรคอะไรเหรอเราติดต่อลูกค้าเนี่ย
รู้อยากรู้จังเลย
บางครั้งเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อใจเราหรอก
อืม
อืม
ถ้าของเราไม่ดีจริง
ครับ
ค่ะ
นะคะ กว่าจะพูดกว่าจะโน้มน้าวให้เขาซื้อหรือให้เขาลองเนี่ยมันลำบาก
อืม
อืม
อุปสรรคของพี่ก็คือการคุยกับลูกค้า บางครั้ง
ค่ะ
อืม
ลูกค้าไม่เข้าใจ
อืม
บางทีพี่ลงเว็บครั้งแรก อุ้ยทำไมราคาสูงจังแต่ของ
อืม
อา
เขาที่เขารับน่ะคือเกรด
ไม่ดี
ใช
ๆอื่ม
ค่ะ
แต่บางครั้งลูกค้าต้องเข้ามาดูเราถึงอยากให้ลูกค้ามาเห็นว่าผ้าเราไม่ใช่ผ้าเกรดนั้น
ค่ะ อืม
อืม
Cotton มีทุกเกรดถ้าสังเกตดีๆ เขาจะติด Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัว
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเกรดไหนเขาจะติดทุกตัว
อืมนะคะ
อืมถูก
ตรงเนี้ยแหละค่ะ
แต่ว่ามาดูจริงว่า Cotton หน้าอะไรค่ะ
ที่เราอธิบายเขาเนี่ยคือลำบาก บางคนไม่เข้าใจจริงๆ
นะคะก็ต้อง
อืมอืม
ค่ะ
ผ่านพ้นอุปสรรคกว่าจะได้รับความไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจจากลูกค้านะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ฟังจากคุณขวัญฤดีมาก็คือไม่เคยยอมแพ้
ใช่
อืมอดทน
แล้วก็ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคือถ้าเกิดว่าอาเศรษฐกิจไม่ดีลงไปตลาดนัดไปดูลูกค้าว่าความต้องการเป็นยังไงนะคะ
ครับ
อันนี้แหละเป็นหลักการในการทำธุรกิจที่ทุกๆคนนะคะ สามารถที่จะนำไปเป็นเยี่ยงอย่างได้เลยนะคะอืม
ครับผมนะฮะยังไงวันนี้เรียกว่าต้องขอขอบคุณนะครับคุณขวัญฤดีนะครับชาวบ้านกลางมากๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาแชร์เสื้อยืดนะฮะขายส่งคุณภาพ เกรด A แบบนี้นะ อยากให้สนับสนุนกันก็แล้วกันนะ ราคาไม่แพงนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณขวัญฤดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงติดต่อกันได้นะคะศูนย์
ค่ะ
แปด หก แปด เก้า หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์ขายส่งเสื้อเปล่า .com ค่ะ ช่วงหน้า
ครับผม คุณหมอแดนนะครับ
ยังพูดเรื่องของความรักอยู่ใช่ไหมคุณ
อ่า ยังเป็นความรักอยู่
แต่ว่าความรักอันนี้นี่มันอื
อันนี้เป็นคนที่ยังหาอยู่นะฮะอาจจะเหงาในเรื่องของรัก
ม เขาเรียกว่า
แต่ว่าโหยหาแหมมันเป็นเรื่องที่ขาดกันไม่ได้ต้องยอมรับนะฮะ
ค่ะ
โหยหาในเรื่องของเซ็ก เออ มันเป็นกิเลสตัณหามนุษย์เนาะ
ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่จะทำยังไงเมื่อคุณเหงารัก
เอ๊ะ
และก็โหยหาเซ็กนะฮะ คุณหมอแดนจะมาร่วมพูดคุยในประเด็นนี้ และก็แน่นอนว่าจะทำให้คุณอยู่ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
แม่ ติดเลทนะเนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยว
เออแต่ติดตามช่วงหน้าครับ
<laughs>